สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำโจทย์นี้กันนะครับ โดยเราจะสร้างรูปคลื่นจากโจทย์นี้นะครับผม เราก็มาต่อวงจรก่อนเลยครับ เริ่มที่ฟังก์ชัน gen นะครับผม แล้วก็ในวงจรนะครับก็จะมีตัวต้านทานนะครับทั้งหมด สี่ ตัว ตัวแรกก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้ ตัวที่สองอยู่ฝั่งนี้ ตัวที่สามด้านล่างนะฮะ แล้วก็ตัวที่สี่อยู่กับตัวที่สาม แล้วก็เราต้องมี op amp ด้วยนะครับผม op amp แล้วก็ตัว oscilloscope นะครับผม ตัวสร้างกราฟนะครับผม แล้วก็จะเอาขาบวกจากฟังก์ชัน gen นะครับ มาที่ตัวตัวต้านทานตัวตัวแรกนะครับผม อาร์ หนึ่ง ซึ่งตัวต้านทานทุกตัวนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง เค โอห์มหมดนะครับผม ก็เอาจากหนึ่งโอห์มจาก อาร์ หนึ่ง นะครับ มาเข้าขาลบของ ไอ ซี ก็ขาบวกก็จะรับมาจาก อาร์ สาม ก็ อาร์ สี่ นะครับผม ส่วนตัว อาร์ สอง ปลาย อาร์ สอง ก็จะออกมาจาก ไอ ซี นะครับ เป็น output ซึ่ง output ก็จะมาเข้าที่ oscilloscope channel หนึ่ง ขาบวกด้วยนะครับผม อันนี้เป็นของ output แล้วก็ของ input เราก็จะรับมาจากตัวฟังก์ชัน gen เลยนะครับ อันแรกเลย แล้วก็ต้นขา อาร์ สอง ก็รับมาต่อคู่กับ อาร์ หนึ่ง นะครับผม ก็ต่อไปใช้เป็น ground นะครับผม สาย ground ก็คือ ground ร่วมนะฮะ ก็จะมีของ อาร์ สาม อาร์ สี่ แล้วก็สองตัวนี้นะครับ ของ oscilloscope ทั้งสองตัว ก็จากฟังก์ชัน gen ด้วยครับผม อ่า แล้วก็ตัว ไอ ซี นะครับ ต้องมีไฟเลี้ยงด้วยนะครับผม ซึ่งเราจะใช้ที่ สิบ โวลต์นะครับผม มีทั้งไฟบวกและไฟลบนะครับ เชื่อม แล้วก็ตัวฟังก์ชัน gen เราจะใช้โวลต์ที่ หนึ่ง โวลต์นะครับ แล้วก็ความถี่ หนึ่ง เฮิรตซ์ครับ ต่อมาแล้วก็สร้างกราฟนะครับผม กราฟ เราจะตั้งไว้ที่ maximum ที่ สาม แล้วก็ minimum ที่ ลบสาม นะครับ แล้วก็เวลาเราใช้ ห้าร้อย millisec นะครับผม โอเคครับ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยก็คุณนะฮะ ในตัวอย่างของอาจารย์นะครับ ก็จะมีเส้นที่เป็นทั้ง input และ output นะครับ ซึ่งเราก็ต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเริ่มรันกันเลยครับ ครับ เราก็จะได้กราฟตามรูปนี้เลยครับผมครับ